สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากเรื่องหนึ่งในคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ คือเรื่องอานาปานสติ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่ปรากฏอยู่บ่อยครั้งมากในพระสูตรต่างๆ แล้วก็ถือว่าเป็นแกนหลักอันหนึงเลยของการปฏิบัติภาวนา
ครับ จากพุทธวจนะหรือคำสอนดั้งเดิมเนี่ย พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับอานาปานสติมากจริง ๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่ามันคืออะไรกันแน่ และทำไมถึงสำคัญขนาดนั้น
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจให้ชัดเจนไปเลยว่าอานาปานสติเนี่ยตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้มันคืออะไร แล้วก็ผลของการปฏิบัติเนี่ยมันจะนำไปสู่อะไรได้บ้าง ถึงขั้นที่ท่านบอกว่านำไปสู่วิมุตติหรือความหลุดพ้นได้เลย
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สุดเลย อานาปานสติ ตามหลักฐานแล้วมันคืออะไรครับ
ค่ะ ถ้าเอาตามความหมายตรงตัวเลยนะคะ อานะก็คือลมหายใจเข้า ส่วนอุปานะก็คือลมหายใจออก สติก็คือความระลึกรู้ เพราะฉะนั้นอานาปานสติก็คือการมีสติตั้งมั่น ระลึกรู้อยู่กับลมหายใจเข้า และลมหายใจออกอย่างต่อเนื่องไม่เผลอไปคิดเรื่องอื่น
อ๋อ คือการเอาสติมาจดจ่ออยู่กับลมหายใจนี่เอง แต่ว่ามันมีความพิเศษมากกว่านั้นใช่ไหมครับ เหมือนเคยได้ยินว่าเป็นการปฏิบัติที่ครอบคลุมมากๆอ่ะ
ใช่เลยค่ะ คือมันพิเศษตรงที่ว่าการฝึกอานาปานสติอย่างเดียวเนี่ยแหละค่ะ มันสามารถเป็นได้ทั้งสมถกรรมฐาน คือฝึกให้จิตสงบแน่วแน่มีกำลัง แล้วก็ยังสามารถพัฒนาต่อไปเป็นวิปัสสนากรรมฐานได้ด้วย คือใช้สมาธิที่ได้จากการดูลมเนี่ยมาพิจารณาให้เห็นความจริงของกายและใจ จนเกิดปัญญา
ถึงขนาดที่ท่านเรียกว่าเป็นกรรมฐานของพระมหาบุรุษเลยทีเดียว
ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่ามันเป็นกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าเองก็ทรงใช้ปฏิบัติมาโดยตลอด แม้กระทั่งในคืนวันตรัสรู้
แล้ววิธีการเริ่มปฏิบัติเบื้องต้นล่ะครับ มีคำแนะนำไว้อย่างไรบ้าง
ท่านก็จะแนะนำว่าให้เราไปหาที่ที่มันสงัดหน่อยค่ะ เช่นอาจจะเป็นในป่า ใต้โคนต้นไม้ หรือแม้แต่ในเรือนว่างๆที่ไม่มีคนพลุกพล่าน แล้วก็นั่งในท่าที่สบาย อาจจะนั่งขัดสมาธิ คู้ขาเข้ามาก็ได้ หรือนั่งบนเก้าอี้ก็ได้ แต่สำคัญคือตั้งกายให้ตรง ดำรงสติไว้เฉพาะหน้า
ตั้งกายตรงนี้สำคัญนะครับ แล้วก็เอาสติไว้ตรงไหนครับ ลมหายใจนี่มันทั่วร่างเลย
ค่ะ จุดที่ท่านแนะนำให้กำหนดรู้ก็คือบริเวณปลายจมูก หรือริมฝีปากด้านบนตรงที่ลมหายใจกระทบเวลาผ่านเข้าออกนะคะ แล้วก็แค่รับรู้ตามเป็นจริง คือไม่ต้องไปบังคับลมหายใจนะคะ แค่รู้ว่า อ๋อ ตอนนี้หายใจเข้ายาว ก็รู้ว่ายาว หายใจออกสั้น ก็รู้ว่าสั้น คือรู้ชัดๆ ตามที่มันเป็นอยู่ณขณะนั้น
เข้าใจครับ คือเริ่มต้นง่ายๆ แค่รู้ลมยาวหรือสั้น แต่ที่น่าทึ่งคือ มันมีเส้นทางที่ละเอียดต่อไปอีกถึง 16 ขั้น ที่บอกว่านำไปสู่การหลุดพ้นได้เลย อันนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ อันนี้คือส่วนที่ลึกซึ้งมากๆของอานาปานสติเลย คืออานาปานสติ 16 ฐานหรือ 16 ขั้นตอนเนี่ย มันเป็นเหมือนแผนที่การเดินทางของจิตเลยค่ะ เป็นการฝึกที่พัฒนาสติกับปัญญาไปตามลำดับขั้น จากการรับรู้สิ่งที่หยาบๆก่อน ก็คือตัวลมหายใจเนี่ยแหละ แล้วค่อยๆละเอียดขึ้นเรื่อยๆ โดยอาศัยหลักของสติปัฏฐาน 4 คือกาย เวทนา จิต แล้วก็ธรรม เป็นฐานในการพิจารณาค่ะ
อ๋อ มีการเชื่อมโยงกับสติปัฏฐาน 4 ด้วย งั้นลองยกตัวอย่างคร่าวๆ แต่ละหมวดได้ไหมครับ เริ่มจากหมวดแรกกายานุปัสสนา หรือการตามรู้กาย
ค่ะ ในหมวดกายเนี่ยขั้นแรก ๆ ก็คืออย่างที่ว่าไปคือ รู้ลมหายใจเข้ายาวออกยาว รู้ลมหายใจเข้าสั้นออกสั้น แล้วก็จะพัฒนาไปสู่ขั้นที่ 3 คือ ศึกษาว่าเราจักเป็นผู้รู้พร้อมซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า หายใจออก
รู้พร้อมซึ่งกายทั้งปวง หมายถึงรู้ทั่วตัวเลยเหรอครับ
ในที่นี้ท่านหมายถึงรู้พร้อมซึ่งกองลมทั้งปวงค่ะ คือให้เห็นว่าลมหายใจนี่แหละ มันก็เป็นกายอย่างหนึ่งที่เราสังเกตได้ ให้รู้ตัวทั่วถึงในลมหายใจที่เข้าออกทั้งหมด ขั้นที่ 4 ก็คือ ศึกษาว่าเราจักระงับกายสังขาร คือทำให้ลมหายใจมันละเอียดลง ประณีตลง สงบลง
อ๋อ ครับครับทำให้ลมหายใจละเอียดขึ้น พอมาถึงหมวดที่ 2 เวทนานุปัสสนา หรือการตามรู้เวทนาล่ะครับ
ค่ะ พอจิตเริ่มสงบจากการรู้ลมแล้วเนี่ย เวทนาหรือความรู้สึกต่างๆ มันก็จะเริ่มปรากฏชัดขึ้น ขั้นที่ 5 ก็คือ รู้แจ้งซึ่งปีติ คือรู้ทันความรู้สึกอิ่มใจ สบายใจที่เกิดจากสมาธิ ขั้นที่ 6 คือ รู้แจ้งซึ่งสุข คือรู้ทันความสุขที่ละเอียดกว่าปีติ และขั้นที่ 7 คือ รู้แจ้งจิตตสังขาร คือรู้ทันความคิดปรุงแต่งที่มันมาพร้อมกับเวทนานั่นแหละค่ะ ขั้นที่ 8 คือระงับจิตตสังขาร คือสามารถทำให้ความคิดปรุงแต่ง หรืออารมณ์ที่เกิดร่วมกับเวทนานั้นสงบลงได้
อืม เริ่มเห็นความละเอียดที่มากขึ้นแล้วครับ จากลมมาสู่ความรู้สึก แล้วก็ความคิดที่มากับความรู้สึก ทีนี้หมวดที่ 3 จิตตานุปัสสนา การตามรู้จิต
ใช่ค่ะ อันนี้คือเข้าไปดูที่ตัวสภาวะจิตโดยตรงเลย ขั้นที่ 9 คือ รู้แจ้งซึ่งจิต คือรู้ว่าขณะนั้นจิตอยู่ในสภาวะไหน เช่น จิตมีราคะหรือไม่มีราคะ จิตมีโทสะหรือไม่มีโทสะ จิตฟุ้งซ่านหรือจิตหดหู่ ขั้นที่ 10 คือทำจิตให้บันเทิง หมายถึงเมื่อรู้ว่าจิตเศร้าหมองหรือหดหู่ ก็สามารถปรับให้มันแช่มชื่น ปลุกเร้าให้เกิดความเพียรได้ ขั้นที่ 11 คือทำจิตให้ตั้งมั่น คือเมื่อจิตฟุ้งซ่านก็ทำให้มันสงบ กลับมาตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ และขั้นที่ 12 คือทำจิตให้ปล่อยหรือวิโมจยังจิตตัง คือฝึกให้จิตปล่อยวางจากอารมณ์หรือนิวรณ์ต่างๆ ที่เข้ามารบกวนได้
โอ้โห นี่คือการบริหารจัดการจิตใจตัวเองได้เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นการฝึกฝนจิตโดยตรงเลย และสุดท้ายหมวดที่ 4 ธรรมานุปัสสนา อันนี้คือละเอียดที่สุดแล้ว คือการเห็นธรรมตามความเป็นจริง
การเห็นธรรมหมายถึง เห็นไตรลักษณ์อะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นการใช้สมาธิและสติที่ฝึกมาเนี่ย มาพิจารณาให้เห็นความจริงของสภาวธรรมต่างๆ ที่ปรากฏ ขั้นที่ 13 คือ ตามเห็นความไม่เที่ยง หรืออนิจจานุปัสสี คือเห็นว่าทุกอย่างทั้งลมหายใจ เวทนาจิต มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่ยั่งยืน ขั้นที่ 14 คือ ตามเห็นความคลายกำหนัด หรือวิราคานุปัสสี คือเมื่อเห็นความไม่เที่ยงบ่อยๆ จิตมันก็จะเริ่มคลายความยึดมั่นถือมั่นลง ขั้นที่ 15 คือ ตามเห็นความดับไม่เหลือ หรือนิโรธานุปัสสี คือเห็นการดับไปของกิเลสและความทุกข์ และขั้นสุดท้ายขั้นที่ 16 คือ ตามเห็นความสลัดคืน หรือปฏินิสัสสักคานุปัสสี คือการสลัดคืนความยึดมั่นทั้งหมด ปล่อยวางได้อย่างสิ้นเชิงนำไปสู่ความหลุดพ้นในที่สุดค่ะ
ครบถ้วนทั้ง 16 ขั้นเลยนะครับ ฟังดูเป็นกระบวนการที่สมบูรณ์มากๆ แล้วก็สิ่งสำคัญที่ดูเหมือนจะเน้นย้ำในแหล่งข้อมูลก็คือ ทั้ง 16 ขั้นนี้มันต้องฝึกไปตามลำดับ จะข้ามไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องเป็นไปตามลำดับขั้นจาก 1 ไป 2 ไป 3 จนถึง 16 เพราะว่าแต่ละขั้นมันเป็นพื้นฐานขับขั้นต่อไป มันเป็นพัฒนาการที่ต่อเนื่องกันค่ะ จะเลือกทำเฉพาะขั้นที่ชอบ หรือข้ามขั้นที่ยากไม่ได้เลย
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้คำถามที่สำคัญมากๆเลยก็คือทำไม ทำไมพระพุทธเจ้าถึงได้ทรงให้ความสำคัญกับอานาปานสติมากมายขนาดนี้ ทั้งๆที่ก็มีกรรมฐานรูปแบบอื่นๆ อีกตั้งเยอะแยะ
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือเหตุผลหลักๆ เลยเนี่ยมีอยู่หลายประการนะคะ ประการแรกที่ชัดเจนมากๆ คือ พระพุทธเจ้าตรัสว่าอานาปานสติสมาธิเนี่ยที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว มันเป็นธรรมที่สงบ เป็นธรรมที่ประณีตมากๆ เป็นธรรมที่เย็น เป็นธรรมที่น่ารื่นรม แล้วก็เป็นสุขวิหาร คือเป็นเครื่องอยู่ที่เป็นสุขของผู้ปฏิบัติ
เป็นเครื่องอยู่ที่เป็นสุข
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือท่านบอกว่ามันสามารถทำให้บาปอกุศลธรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในใจเราเนี่ยมันสงบ ระงับ อันตรธานหายไปได้อย่างรวดเร็ว ท่านเปรียบเหมือนกับฝนห่าใหญ่ที่ตกลงมาในหน้าร้อน แล้วทำให้ฝุ่นละอองที่ฟุ้งตลบอยู่ในอากาศ มันสงบหายไปได้อย่างฉับพลันเลยค่ะ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับ แสดงว่ามีผลในการชำระล้างจิตใจโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ และอีกเหตุผลที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ พระองค์ทรงใช้การปฏิบัตินี้เป็นหลักอยู่เสมอ ทั้งก่อนที่ท่านจะตรัสรู้และหลังจากตรัสรู้แล้วด้วยซ้ำถึงขนาดที่ทรงเรียกอานาปานสติว่าเป็นตถาคตวิหาร คือเป็นเครื่องอยู่ของพระตถาคต หรือแม้แต่อริยวิหารเป็นเครื่องอยู่ของพระอริยเจ้าทั้งหลาย
โหเป็นเครื่องอยู่ของพระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าเลย แสดงว่ามันต้องไม่ธรรมดาจริง
ค่ะ และจุดที่อาจจะถือว่าสำคัญที่สุดเลยก็ได้คือ พระองค์ตรัสถึงความเป็นธรรมอันเอกของอานาปานสติ
ๆทำอันเอก หมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่ามันเป็นธรรมะข้อเดียวเท่านั้นที่เมื่อบุคคลเจริญทำให้มากแล้วเนี่ยจะสามารถทำให้ธรรมะข้ออื่น ๆ ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการตรัสรู้มันบริบูรณ์ตามมาได้เองเป็นลำดับลำดับไปเลยค่ะ
โห มีความเป็นลำดับขั้นอย่างนั้นเลยเหรอครับ ลำดับที่ว่านั้นเป็นยังไงครับ พอจะขยายความได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คือท่านตรัสไว้ชัดเจนเลยว่า เมื่อเราเจริญอานาปานสติจนบริบูรณ์แล้วเนี่ย มันจะส่งผลให้สติปัฏฐาน 4 คือการมีสติรู้กายเวทนาจิตธรรมเนี่ยบริบูรณ์ตามไปด้วย
อ๋อ เพราะอานาปานสติ 16 ขั้นมันก็ครอบคลุมสติปัฏฐาน 4 อยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ แล้วพอมันเชื่อมกันแบบนี้ พอสติปัฏฐาน 4 บริบูรณ์มันก็จะส่งผลต่อไปอีกทำให้โพชฌงค์7หรือองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ 7 ประการ เช่น สติ ธรรมวิจยะ วิริยะ ปีติ ปัสสัทธิ สมาธิ อุเบกขาเนี่ยบริบูรณ์ตามมา
แล้วสุดท้ายล่ะครับ
ค่ะ แล้วพอโพชฌงค์7บริบูรณ์ซึ่งเป็นองค์ธรรมฝ่ายปัญญาแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้วิชชาคือความรู้แจ้งในอริยสัจ4และวิมุตติคือความหลุดพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ทั้งปวงบริบูรณ์ในที่สุด
โอ้โห เป็นขั้นเป็นตอนที่ชัดเจนมากครับ คือเริ่มจากลมหายใจง่าย ๆ แต่มันต่อไปได้ถึงการหลุดพ้นเลย เหมือนเป็นทางตรงเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ท่านถึงได้ย้ำนักย้ำหนาว่าเป็นทางสายเอก เป็นธรรมอันเอกที่ควรเจริญให้มากทำให้มากจริง ๆ
แล้วนอกจากผลในระดับสูงสุดคือวิมุตติแล้ว ในแง่ของอานิสงส์หรือผลดีที่เราจะได้รับในระหว่างการปฏิบัติ หรือในชีวิตประจำวัน มีอะไรที่ท่านกล่าวไว้อีกบ้างครับ
ก็มีอีกเยอะเลยค่ะ อย่างที่บอกไปคือเป็นสุขวิหารทำให้ใจสงบประณีตเย็นสบาย แล้วก็ยังระบุชัดเจนว่าผู้ที่เจริญอานาปานสติจนบริบูรณ์มากๆเนี่ย ผลที่คาดหวังได้อย่างน้อยที่สุดคือความเป็นพระอนาคามี หากยังมีอาสวะบางอย่างเหลืออยู่ หรือถ้าอินทรีย์แก่กล้าบารมีถึงพร้อม ก็สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ในปัจจุบันชาตินี้เลย
บรรลุอรหันต์ได้เลย
ค่ะ แล้วอานาปานสติเนี่ยยังถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกายคตาสติ คือการมีสติระลึกถึงเรื่องของกาย ซึ่งกายคตาสตินี่ พระองค์ก็ตรัสว่า ผู้ใดเจริญทำให้มากแล้ว ผู้นั้นย่อมชื่อว่าได้ลิ้มรสอมตะ คือความไม่ตายจากกิเลสนั่นเองค่ะ
อมตะความไม่ตายจากกิเลส น่าสนใจมากครับ แล้วถ้าเราไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นหรอครับ บางทีเราก็ยุ่งๆ การปฏิบัติแค่สั้นๆ เนี่ยพอจะมีประโยชน์บ้างไหม
มีค่ะ มีแน่นอน พระองค์ตรัสให้กำลังใจไว้ชัดเจนเลยนะคะว่า ภิกษุรูปใดก็ตามหรือแม้แต่พวกเราเนี่ยที่เจริญอานาปานสติ แม้เพียงชั่วเวลาสั้นๆ แค่ลัดนิ้วมือเดียว คือแป๊บเดียวจริง ๆ ท่านก็บอกว่าภิกษุนั้น ชื่อว่าอยู่ไม่เหินห่างจากฌานแล้ว ชื่อว่าทำตามคำสอน ปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าประโยชน์
แค่ชั่วลัดนิ้วมือ
ใช่ค่ะ คือมันแสดงให้เห็นว่าแม้เพียงการฝึกสั้นๆ แต่ถ้าทำด้วยความตั้งใจ ทำบ่อยๆ สม่ำเสมอ มันก็มีคุณค่ามหาศาลแล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องรอให้มีเวลาว่างเป็นชั่วโมงชั่วโมงเสมอไป
โอ้โห อันนี้เป็นข่าวดีสำหรับคนยุคนี้เลยนะครับ ที่อาจจะรู้สึกว่าหาเวลาปฏิบัติธรรมยาก
ค่ะ แค่ระลึกรู้ลมหายใจตัวเองสักครู่หนึ่ง ระหว่างวันก็ถือว่าได้ปฏิบัติแล้วนะคะ
ครับผม ฟังมาทั้งหมดนี้ก็พอจะสรุปได้แล้วนะครับว่าอานาปานสติเนี่ยมันไม่ใช่แค่เทคนิคการผ่อนคลาย หรือการพักผ่อนจิตใจแบบผิวเผินเท่านั้น
ไม่ใช่เลยค่ะ
ต้นสมบูรณ์แบบมาก ๆ ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ แล้วก็ทรงชี้แนะแนวทางไว้ให้อย่างละเอียดเลยจริง ๆ เป็นเหมือนทางสายหลักทางตรงที่จะนำเราไปสู่ ความเข้าใจความจริงของชีวิต แล้วก็การปลดเปลื้องตัวเองออกจากความทุกข์ได้ในที่สุด
ใช่ค่ะ เป็นทั้งฐาน เป็นทั้งทางเดิน แล้วก็เป็นทั้งเป้าหมายได้ในตัวมันเองเลยทีเดียว แล้วก็มีข้อคิดปิดท้ายที่น่าสนใจมากๆ จากในพระสูตรนะคะ ที่อยากจะฝากไว้
ครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ท่านกล่าวถึงตอนสุดท้ายของชีวิตไว้นะคะว่าสำหรับผู้ที่เจริญอานาปานสติมาอย่างดีแล้วทำให้มากแล้วจนชำนาญแล้วเนี่ย เมื่อถึงเวลาที่ร่างกายนี้จะต้องแตกดับไป ลมหายใจเข้าเฮือกสุดท้าย และลมหายใจออกเฮือกสุดท้ายของผู้นั้นนะคะ จะเป็นสิ่งที่รู้แจ้งแล้วจึงดับไป
รู้แจ้งแล้วจึงดับไป
ค่ะ ไม่ใช่ดับไปแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว ไม่ใช่ดับไปด้วยความหลงหรือความกลัว แต่ดับไปพร้อมกับสติที่แจ่มใส รู้เท่าทันความเป็นจริงอยู่
อืม
ซึ่งตรงนี้มันก็ชวนให้เรากลับมาคิดนะคะว่า การที่เรามาฝึกฝนอยู่กับลมหายใจของเราในทุกๆวันนี้เนี่ยวันละเล็กวันละน้อย มันอาจจะเป็นการเตรียมตัวเตรียมสติ เตรียมความพร้อม ให้เราสามารถเผชิญหน้ากับวาระสุดท้ายของชีวิต ด้วยความเข้าใจด้วยสติที่รู้แจ้งแบบนั้นได้หรือเปล่า เป็นคำถามที่น่าเก็บไปพิจารณาต่อมาก ๆ เลยค่ะ
เป็นข้อคิดที่ลึกซึ้งมากครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ